ต้องเอียงต่ำมึงมันต่ำกว่านี้มึงอย่าเพิ่งยก เดี๋ยวกูไม่ถนัด เอาหลังกูก็ไป
ถอยหลังป่ะ เอาไปอยู่ล่างเหรอ
เอา
อยู่ล่าง
ไม่รู้อันไหนก็ได้กูมาถึงนี้แล้ว
เอาไปไปไป เดินถอยหลัง
เนี่ยเอาเงี้ยกูอยู่ข้างล่างเลยก็ได้แล้วนี่
เออเอออยู่ล่างอะไร หนักอะไร
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทีมงานของเราจะยกแผ่นวีว่าบอร์ดขึ้นไปบนดาดฟ้าได้สำเร็จหรือเปล่า
ยกได้สองคน
เออมันยังไม่ชัน
สู้ๆนะ โอ้โห สบายสบายอันนี้ยกทีสองแผ่นก็ยังได้
ไม่ไหวหนัก
<laughs>
ไอ้มึงมาวางที่อะไรกลางทางเนี่ย
ทำไปด่ากันไป
ไปตรงๆก่อน
ตรงไม่ได้ชนนะ
มึงไม่ยกให้มันสุด
สุดแล้ววางก่อนวางก่อน
วางแล้วพลิกเอา
เออวาง
ค่อยๆขยับไปทีละนิดลากไป
เอาขึ้นดาดฟ้ากันได้อย่างง่ายดาย
เห็นกูโยกเลย
เอฟ ซี เราเป็นกำลังใจให้อยู่นะ
โอ้โห เอาพ้นแล้ว